สวัสดีครับ พี่ณเดชจากช่อง Green Apple Online นะครับ ได้มาแล้วนะครับกับ vivo V11 รุ่นใหม่นะครับ เราได้มา 2 สีเลยก็คือสี Mineral Blue กับ Agate Red นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีจริงๆของตัวเครื่องกันว่ามันเป็นแบบไหนบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูที่ลักษณะตัวกล่องกันก่อน มุมขวาของกล่องนะครับ ก็จะมีแจ้งว่า RAM 3 GB ROM 32 GB นะครับ มีชื่อว่า vivo แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ Y11 ตรงนี้นะครับแจ้งว่าแบต 5,000 มิลลิแอมดูตัวกล่องกันชัดๆนะครับ ด้านข้างกล่องจะไม่มีอะไรนะครับ เรามาดูที่ด้านหลังของตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตรงนี้มีแจ้งว่า Y11 นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็มีแบต 5,000 มิลลิแอมหน้าจอขนาด 6.35 นิ้วนะครับ Halo Full View Display กล้อง AI แบบคู่นะครับ ชื่อรุ่นโมเดลคือ vivo 1906 นะครับ สีตัวนี้จะเป็นสี Mineral Blue ส่วนอีกสีหนึ่งจะเป็น Agate Red นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีจริงกัน จะมีสติกเกอร์ตาคุดนะครับของกสทช.เพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เราต้องแจ้งเบอร์ call center นะครับ กรณีเครื่องมีปัญหาสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02 294 3111 นะครับ โอเค ไม่รอช้านะครับ อยากแกะเครื่องแล้วมาแกะกันเลยโอเคครับ แกะกล่องเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดมาเลยนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลย จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ Quick Start Guide นะครับ บัตรรับประกัน แล้วก็เคสซิลิโคนนะครับ ตัวเคสค่อนข้างที่จะหนานะครับ ขอบของตัวเครื่องมันจะงุ้มลงนะครับ เพื่อป้องกันเวลาเครื่องตกพื้น ปุ่มด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีจุกปิดช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ตัวเครื่องกันต่อนะครับสายชาร์จจะเป็นแบบ Micro USB นะครับ อันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ หัวจะเป็นแบบแบนนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์หรือ 10 วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะไม่รองรับระบบ Dual Engine Fast Charge นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาทดสอบในการชาร์จแบตของเครื่องรุ่นนี้กันนะครับ ตัวนี้คือสีตัว Agate Red นะครับ สวยอยู่นะ อุ้ยสีแดงสวย จะไล่สีมาเป็นแบบสีแดงลงมาเป็นสีดำนะครับ ตรงขอบด้านข้างจะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ เวลาจับมันจะรู้สึกยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ถือว่าจับได้แน่นอยู่นะ จะไม่เหมือนรุ่นที่ขอบโค้งๆนะครับ ด้านหลังจะมีกล้องอยู่2ตัวนะครับกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่13ล้านนะครับกล้องรองความละเอียดอยู่ที่2ล้านนะครับและตรงนี้จะเป็นไฟแฟลชนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสแกนนิ้วนะครับ สามารถสแกนนิ้วแล้วก็สามารถเป็นปุ่มชัตเตอร์ได้นะครับ ชัตเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้ แชะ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  <laughs> มาดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่ม power ปิดเปิดเครื่องนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องถาดซิมนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไร ซิมจะเป็นแบบ3สล็อตนะครับก็คือสามารถใช้ซิมขนาดนาโนซิมได้2ซิมนะครับแล้วก็ใส่ Memory Card ได้1เมมนะครับความจุสูงสุดของ Memory Card คือ256กิกครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับจะไม่มีไมค์ตัดเสียง มาดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับสีอาจจะดูยากสักนิดนึงเพราะว่าเป็นสีดำเรามาดูกันตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับช่องเสียบสายชาร์จช่องไมค์แล้วก็ช่องเสียบแจ็คหูฟังขนาด 3.5 นะครับ หน้าจอขนาด 6.35 นิ้วนะครับจะมีติดฟิล์มมาให้จากโรงงานนะครับและกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่8ล้านนะครับแล้วก็จะมีจุดดำๆเล็กๆนะครับพอจะมองออกกันไหม มันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านบนนี้จะเป็นลำโพงสนทนานะครับ ดูโดยรวมแล้วก็สวยงาม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับขอแกะอีกเครื่องหนึ่งก่อน และนี่ก็คือสี Mineral Blue นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกัน นี่คือสีจริงเลยนะครับของเครื่องจริงทั้งสองเครื่องเลยนะครับ เป็นไงล่ะช่องของเราลงทุนไหมล่ะ สวยงาม สี Mineral Blue นะครับก็จะไล่เฉดสีนะครับเป็นสีออกน้ำเงินนะครับ ไล่ลงมาเป็นสีดำนะครับ เวลาดูด้วยตาเปล่าที่ไม่ผ่านกล้องนะครับมันก็จะออก เหมือน สีฟ้าอมเขียวหน่อยๆอะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ พี่ณเดชขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการรีวิวการใช้งานพื้นฐานด้านอื่นๆนะครับ ก็จะทำคลิปต่อจากนี้นะครับ ส่วนใครต้องการให้ทดสอบอะไรก็สามารถพิมพ์มาแจ้งในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ สวยไหมสวยไหม สีแดงสวย งวดนี้สีแดงสวย <laughs>